สวัสดีครับน้อนๆวันนี้พี่มารีวิวปืนฉีดน้ำ 2022 นะว่าเขาทันสมัยไปถึงไหนละนี่ปืนฉีดน้ำไฟฟ้านะมาดูกันว่ามันเป็นไงนี่มันมีจอนี้เป็นจอบอกเปอร์เซ็นต์ว่ามีน้ำเท่าไหร่นะเราจะเติมเข้าไปเห็นหน้าจอนี้ไหม
อ่า อ่า
เรากดลงไปปุ๊บ ตัวเลขมันจะขึ้น
อ่าขึ้นละ
ถ้าขึ้น100แสดงว่าน้ำเต็มแล้ว
นี่กดตรงนี้
เอ๊ะ น้ำเต็มแล้วนะตอนนี้มันบอกว่า 100% ใช่ไหมคือน้ำเต็ม
อ่า
ดูวิธีการยิงนะมี2โหมดมีแบบโหมดธรรมดา โคตรเท่แล้วก็มีโหมดชาร์จนะก็คือกดค้าง ปึ๊บ โอ้โห
โอ้แรงกว่าเดิม
เฮ้ยดูชาร์จมีเสียงชาร์จด้วย เฮ้ยอันนี้ลองเทียบกับปืนฉีดน้ำธรรมดาของฟอสฟอสลองอันไหนใกล้กว่านี่ของฟอสยิง อันนี้ อันนี้ดูปืนฉีดน้ำไฟฟ้า ชาร์จ
ปังโห
เอ้ยอย่างนี้ก็มีด้วยนะ
โหเลยพิราบว่า
อ่า
โอเค